เขาบอกว่าไอ้จาวันที่หนึ่งเดี๋ยวกูจะพามึงไปทัวร์นะ เขาบอกกูมาอย่างนี้ ไม่แน่ใจว่าวันที่หนึ่งแกแต่แกบอกว่าสิ้นเดือนอะแต่ไม่ได้ว่ามันถึงว่าวันที่หนึ่งหรอกแกแค่บอกว่าสิ้นเดือนแกพาไปทัวร์ว่ากูเพิ่งมาว่ากูได้เอาวีแกมาเมื่อกี้ สักพักใหญ่ๆเลย
รู้ละ
นั่นแหละ แกบอกกูมาก่อนกูเข้าเมืองเนี่ยกูเลยบอกพวกมึง ที่กูก็ถามว่าจะไปเมืองไหนแกก็เลยบอกว่าไม่บอก รู้แล้วรู้แล้ว
แล้วแกว่าไงวะรู้แล้ว
ฮัลโหลเพื่อน เออมารับดิอยู่ บ้านมาเจอกันไหนไปเจอร้านดำก็ได้ ร้านดำร้านดำเพื่อน ร้านดำร้านดำเอ้ยดูไปส่งร้านดำเดี๋ยวไปกับไอเวท เดี๋ยวไม่มี
ไม่ไปดอกหรอไอ้ดอกไม้
ก็ใช่ไงแต่ให้มันไปรับกูร้านดำ
ทำไมมันขึ้นแล้วดอกไม่มาวะบ้านห้ามเข้าแล้วนะ
ใครไม่มาดอก
อ๋อเนี่ยสัตว์มาละ
เมื่อคืนกูมา
ไม่กูหมายถึงว่าตอนเนี้ยมันครึ่งแล้วทำไมไอ้ดอกไม่มาเดี๋ยวมันขึ้นไง
อ๋อเหรอ
บ้านห้าม
เอ้ยแล้วสรุปใครชนะวะพิเชอร์กับดีเมทอะ
เหมือนดัมเฮดขอจบยังไงก็ไม่รู้ว่ะ มันยังไม่ครบ60สกอร์เลยแล้วมันจบแล้ว
ไม่ R8 ก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออะไร
แล้วไม่แล้ว
ลงไปเอารถดำเฮดมาทำเหี้ยอะไรวะน่ะ
กำลังลอง
ไหนอาจารย์เรื่องไปไงอ่ะ
หลังไงหลังไง
ขโมยรถ
นะเอ้ยไปงานร้านหัวใจกับเตเดียมหน่อยงานได้
ไลเคนก็ดีไม่ใครบอกเลย
หัวใจกับเอแซได้เร็วรีบงานเราไปเจอกันในแอร์ดรอปรีบมาหน่อย
ฮัลโหลครับทำอะไรฮะ
เบรกโคตรดี
มาช่วยเจอกูหน่อยน่ะ
อาฮีลือครับสวัสดีครับ
งานเราไปเจอในแอร์ดรอป
อะไรนะครับ
เอแซอ่ะโอ้โหมันยิงสาม
เลี้ยวเหินโคตรดีอะไรแค่นั้น
เจอกันเว้ย
เจวิ
ดูและแค่ไม่เทียประมูลเหรอ
ประมูล
ขับได้ไง
ฮะมันไม่ใช่รถประมูลไงไม่มันเป็นเทียร์ประมูลเฉยๆไม่ใช่รถประมูล
มันไม่เกี่ยวกับรถประมูล
มึงไม่ถามสภาก่อนเหรอ
สภามันไม่มีสิทธิ์มายึดไลแคนกับ GTO มันยึดแค่สล็อตในรถประมูลเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
ยึดรถประมูลอันนี้มันไม่ใช่รถประมูล
ขอโทษที่ถาม
เฮ้ยฟังนี่เฮ้ยดุไอ้สัตว์นี่
เล่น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 หลังไง
ข้าวไม่ย่อยปะเนี่ย
ตีบอสไม่ย่อยเฮียอะไร
อะไรนะ
เนี่ยมาม่าในท้องกูเลย
บอสเกือบทุกตัวละ
แค่นี้หรอ
เอาเหรอ
เต็มระบบจ้า
ควายเฮียไม่ชวนไม่อะไรเลย
ไม่เล่นมันจะเล่น RV ไอ้ที่
อ๋อไอ้พี่เต๋าชวนกูเล่นกูต้องเล่นกูดันซูพีม
ไม่ไปนี่อยากเล่นแบบฮาร์ดมันกว่า
พี่อยู่แรงไหนพี่จ่าเล่นด้วยพี่ชาย
อยู่เนี่ย
อยู่แล้วสองบ้างสอง
อยู่นี่
อยู่ซูเปอร์
อยู่ลูกเดียวอยู่ลูกเดียว
กูเลิกตัดสองบ้างแล้วครับ
พี่ตา
ว่าไง
จบไหน
ส่วนมากขายยามัน ไม่ผมจ่ายฮะยังไม่พี่จูผมยัง
ไม่จ่ายทำไมไรโง่กูให้บังคับให้มึงไปจ่ายไหม
ไม่ผม
ควาย
ผมรักพี่ไง
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยรักทางผิดไอ้เหี้ย ไปส่งเสริมมัน
ฮัลโหลมีใครมียากันตันไหม มียากันตันไหมมียากันตันไหม
กูก็ไม่มีว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมีแต่ยาขวดเอาไปก่อนวะ
โอ้โหชีต
เฮ้ยกูจะตาย
ไอ้จากกี้มึงเอา
ติดขนาดเพศเลย
เอาไงเพื่อน
ขอก่อนว่าจะตายแล้ว
เอาชุบ
เอายามาจะตาย
เอาไป
เอาไปชุบกูนะเพื่อน
เวทเวท
เอ้ยเล่นปะเนี่ย
เล่นปะ
หรือมึงจะนอน
วันนี้จะอยู่
อะไรนะ
ตั้งตี 2อ่ะ
อ๋อโอเคได้
ไอเกมเฮียนั่นไอเกมเฮียนั่นมึงจะเล่นจริงๆไหมถ้ามึงจะเล่นเดี๋ยวกูโหลดเลย
เล่นจริงๆก็เฮียแล้วกูเล่นไปอย่างไกลเลยสัตว์
ยันเช้าอ่ะ
แล้วแม่งจะอัปเดตเข้ามาใหม่ไอ้เหี้ยยอดแม่งทะลุแม่งขายไปแล้ว700,000 7 ล้านชิ้นอ่ะ4 วันอ่ะ
แคทลิงอ่ะ
จะ7 ล้านอ่ะจะ7 ล้านกดซื้ออ่ะ
เกมมันหนุกปะ
มึงว่าเขาจะใส่ใครว่าเขาใส่เราอ่ะ
ใส่เราอยู่แล้วมันไม่ใส่กันเองเลย
ฮัลโหล MKK สู้ไม่สู้
ใส่ดิใส่ดิใส่ดิ
อะไรเนี่ยใจใจอุ้ย
ตรงตรงตรง
ไม่ได้จุบไม่ได้จุบไม่ได้
เอ้ยพอเพื่อนด้วยนะ
ฟรีจัดเลยเฮ้ย
เพื่อนตีโอ้เพื่อนตีสุดยอด
อยู่แล้วพี่กันหน่อยกันหน่อย
ไอ้เหี้ยเพจชุบกูเพื่อนกูตายอยู่ชุบกูหน่อย
ชุบคิวยังชุบคิวยัง
ชุบกูหน่อย ชุบกูหน่อย
ไปบอสก่อนตรงเนี้ย
สวย
เด้งกันหน่อยเว้ยเด้งกันหน่อยเว้ย
มีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยน
กันหน่อยกันหน่อย
เด้งไปแล้วน้องกูเด้งไปแล้ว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 ไอ้ล็อกคำดิ
เฮ้ยชุบเอ้ยปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยชุบเพื่อนด้วยชุบไปบอสหน่อยชุบไปบอส
MKK ชุบอีก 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 MKK ชุบอีกอย่ากลัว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  มาแล้วแจ็คกี้ปีศาจไฟเอ็ม
มันทำอะไรกันเนี่ยเดียวกับมึงเลย
ผมลำอยู่ผมลำอยู่เกิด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 
ผมใครผมดำ
ยัดหน้าหลังน้อง
คือใครวะ
ตาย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  บุญกูบุญเอง
ชุบเพื่อนผมกันเองชุบเพื่อนผมกันเองอย่าลงหมดจะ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 ลงหมด
ผมเกิดนะผมเกิด
ตื่นตื่นตื่น จีนะชุบเมจินะชุบแล้วนะกันหน่อยนะกันนะ
พี่เสือพี่ เอ้ครูอย่าเพิ่งก้มนะกันก่อนกันก่อน
MKK ต้องรีอีกน้อง
ตายเลยนะช่วยเสือเลยนะ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
มึงมาปิดดิมาปิดดิมาปิดดิกูตายกูตายกูตายชุบอาเสือแล้วนะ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 
ตายตายตัวชุบตาย คำให้เนเธอร์
เกิด เกิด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  พี่หน้าหลังผมหน่อยหน้าหลังผมหน่อยหน้าหลังผมหน่อยหัวลิงอ่ะเห็นปะ
กูเกาะกูไม่เด้งไอ้เหี้ยแต่กูปิดอย่างเยอะเลยนะ
ยังไม่ได้ชุบนะ
ฮัลโหลครับ
ชุบเมเทอร์เองชุบเมเทอร์เองไปเล่นไปเล่นกันเพื่อนด้วยกันเพื่อนด้วยไม่ต้องลงแล้วนะไม่ต้องลงแล้ว กันไว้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชื่ออะไรครับ
ผมจำชายยัดเลยพี่
ไอ้เหี้ยโบทไม่ใช่พี่จายสัส
เหยียบรถกูอะ
อุ้ยยิงผิดพี่พังรถมาเลย
น้อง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 เหยียบรถพี่ไหมอะน้อง น้อง
อะไรพี่
เหยียบรถพี่ไหม
มีคนเปลี่ยนปืนวงไฟเว้ย MKK มึงต้องรีอีกเว้ยกูปิดไปอย่างเยอะเลย
พี่ไปขอโทษใครวะ
ขอโทษพี่
ไอ้ดอกจะมาแล้วนี่หว่า
ชุบพี่ลีชุบไปแล้ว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 
ไล่ชบกูตัด
เกินแล้ว MK เกินแล้ว MK เกินแล้วชุบแล้ว
ไปชุบสิ
ชุดดำอยู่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 กันหน่อยนะกันหน่อย
ใจเย็นกูมานมชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนนมอย่ายัดกับกูนมไปปิดตัวชุบนมใจเย็นไปปิดตัวชุบ
ชุบต่อชุบต่อชุบใครวะช่วยไบช่วยไบ
มากูดกมา
ไอ้กูไม่รู้ชุบใครไอ้เนี่ยกูชุบ
ไอ้ตรงกล่องเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเฮลีตรงนี้ก่อน กูชุบไอ้บอสกูชุบไอ้บอสกูชุบไอ้บอสที่เหลือเล่นที่เหลือเล่นเล่นเลยเล่นเลยปิดตัวชุบเลยที่เหลือเล่นฟังกูที่เหลือลุกขึ้นไปถือมีดให้หมดถือมีดให้หมด สวยมากเอ็มเคสวยมากเอ็มเคไหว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 คือแล้วคือแล้วไอ้บอสตื่นไอ้บอสตื่นไอ้บอส
รีบอสแล้วรีบอสแล้ว
เฮ้ยพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้องพี่เองพี่เองพี่มาแล้วน้อง
เคพี่เคพี่
พี่มาแล้วน้องพี่
อย่าเลยอย่าเลยสวยสวยสวย จะตายแล้วสวย
ช่วยกูหน่อย
ประมาณ
เอดีเอดีทำมาวันนี้ก็จะได้นะ
เอาของชุบ
พี่ไม่ได้กินอะไรแล้วนะครับคนในแก๊งเรามันมีรถอ่ะ
เรียงเรียงอีกคนนึงเรียง
รถเราก็มีนะเว้ยมัน
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วปิดตัวชุบอย่างเดียวชุบ
ตอบก็ไหว
เลยเล่นเลย
เล่นเลยเล่นเลยไหวไหวไหวเอ็มเคไหวเอ็มเคคือแล้วคืน
เยอะพี่
ไฟแรกไฟเดียว
ไปโดด ยากันไม่ได้ใช่ปัญหาขนาดนั้นที่แบบเราจะแก้ไม่ได้หรอ ถือว่าเจออะไรแบบ นั่นอะแข็งขึ้นแน่นอนอะถ้าผ่านไปได้อะ
สลับดิพี่สลับดิ
จริงจริงจริง
เอาไบกูหาย กูสวยจัดไอ้ไบไม่ใช่แทงกู
แต่ก่อนเราแต่อยากกัน
ชุบไปคิวนะ
หลบดิพี่อ๋อง
เดี๋ยวกันให้ชุบเลย ไปเอ้ยตัวชุบไปกูตัวชุบ
ตาย
ตัวกูสวยสวยสวย
ชุบ อยู่กันไหนพี่อยู่กันไหนพี่อยู่กันไหนกันไหน ขับนีออนล่างด้วย แค่นี้นะ เอานีออนเล่นเขาอ่ะ
ตาย
ไม่รู้จะไปไหนเลยเฮียไม่มีบ้านอยู่ทีไม่รู้จะไปไหนเลย ก็เดี๋ยวรอ
เราไหวเราไหวเราอะ สวย
คนแรกนะเนี่ย
สาวอยู่เนี่ย
สาวเลยพี่
พี่เลสสาวไปพี่เลสเอาไปเอาเลย
ข้างหลังลีข้างหลังปืนนะมึงเห็นปืนข้างหลัง
สาวไปสาวไป
ตายตาย
ไป
แต่บางทีไม่ขึ้นเลยนะพี่
ไม่ขึ้น
สวยไปสวย
ตั้งแต่แบบตั้งแต่เวทยังอยู่
ก็จะให้รอเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย รอเป็นปีแล้วเขาก็ไปอ่ะนะ
ตั้งแต่เวทยังอยู่
ไปกูพี่ลีแดงกูพี่ลีแดง
โอ้สวย โอ้ยดีเดือดอันนี้
ไม่ไหวก็ให้มันไปเลย
แล้วก็ดูอย่างพีจีอ่ะพีจีอยู่แต่เมืองเปิดอะพี่
เออฮัลโหลฮัลโหลเนาะกูถามว่ากูใครวะ ไอ้สัวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยราชามีดไหลคนต่อไปอ่ะพี่เองเนาะ จากกี้อ่ะรู้จักป้าไอ้สัตว์ เรียกพี่ว่าจากกี้เข้าใจปะ ขายของจริงไอ้สัตว์ในปัตตภีนะเองบอกพี่ดิ พี่อ่ะคือปีศาจไฟเอ็มที่แท้จริงน้องชาย ดูไว้ซะนะ ไอสัตว์มึงรู้ป้าใครมึงรู้ป้าใครอีโมไหลอ่ะมึงรู้จักป้าจากกี้อ่ะไอสัตว์
จากกี้กับแจ็คกี้ ไอ้ไบร์ทมาหาพี่หน่อยไบร์ทเรามาคุยกันสองคน
ของจริงเจิด motherfucker เออ จากกี้ motherfucker ไอ้เหี้ย
มันไม่ได้
อีโมไหลเป็นนับเลยอ่ะ
มันก็เลยเบาไงน้อง
ฮัลโหลมารับกูทีเอาไม่มีบอลได้รถดิหว่า
ไม่เห็นหัวเลย
ถ้าเมื่อกี้ไม่มีกูขับรถแล้วทำแม่งแล้วเนี่ยไม่มีโปรเทคด้วยนี่เหี้ยเลยไป
ปีศาจเลยแบงค์สาบปีเปิลครับผมภาพ
อ๋อเราไม่มีโปรเทคใช่ปะ
ฮัลโหลฮัลโหลไปรวมบ้านเวทไปเนี่ยหรือไม่ไปแล้วกูไปนอนแล้วด้วยห่างอะไรไปละตัวทีม
มีพี่ช็อปก็มาแล้วรอพี่ช็อปเนี่ย กูนะ อันเดียวกันเฉย
ไอ้เหี้ยไม่มีแก๊งไหนไหวกับ MKK เลยตอนนี้ ดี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 
ไปไหน
ไอเอดีหมดบ้างวะมัน
ฮัลโหลไปส่งพี่ดีน้องชาย
เกลี้ยงเลย
เราเลี้ยวหมดทุกคนเลย
ส่งไหน
หมดเลย
ไม่มึงต้อง
แต่มันเทมันกลืนเราแล้วไม่ใช่เหรออยู่ดีเรากลับมากลืนเฉยเลย
ไม่มึงต้องฟังรีดิรีกันเยอะ
ฟังกู มึงต้องขอบคุณกูด้วยตอนนี้ก็เวทอ่ะกูล้วงปืนให้หมดเลยเมื่อกี้
เก่งจริงๆเพื่อนเก่งมาก
คนเดียวพอไป
ชุบกันลั่นจัดอ่ะเก่งเก่งเก่ง
เก่งเราคบกันดีด้วยแหละเราคบกันดีด้วย
ไม่
สนับเยอะยิ่งครบเยอะอ่ะ
ใช่มันมีสนับเยอะไงเพราะสนับเรา
ชุบง่าย
เราเยอะด้วย